อาจารย์อาจารย์ดินครับนี่ this is a book ครับ
อ่า ตัวนี้ตัวนี้เป็นน้ำยาประสานหินอ่อนนะครับ
What is it
ที่เราเอ่อทางเราแผนกเราใช้อยู่ตอนนี้นะครับ
ครับผม
ยี่ห้อบราโวครับผม
บาโบนะครับ มันมีกี่ตัวครับสารนี่
ครับผม มีอยู่สองสองตัวด้วยกันนะครับ เป็น part A กับ part B นะ ครับ
part A กับ part B นะครับมี
นี่นะครับ
hard ไหม
มีครับนี่นะครับ คือ hard
อ๋อครับผม
ตัวนี้ คือ
This is a can
this is a can
ตัวนี้จะเป็นน้ำยา
เย่เย่
น้ำยา น้ำยา น้ำยาผสมนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเร่ง
ครับผม เร่งครับ
ครับผม partner
อ๋อคือชุดหนึ่งชุดมีสองอัน
partner มัน ใช่ครับผม
แล้วอันนี้เหรอครับ
จะถามว่าปริมาณมันเหมือนกันไหม ถามว่าอันนี้คืออะไร อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ว่า
ผสมแล้ว
ผสมไปแล้ว ผสมหน้างานแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า กี่นาทีครับผมเป็นใช้ได้
ก็โดยประมาณนะครับ ไม่ไม่ไม่เกิน ไม่เกิน ไม่เกินอ่า
สัดส่วนยังไงครับ
นาทีสองนาที
สัดส่วน
สัดส่วนนี้แล้วแต่เราชอบเลย
ถ้าใส่เยอะก็เร็วใช่ไหม
แล้วแต่ใช่ครับ แล้วแต่หน้างานเราเลยเราต้องการอ่า
ไม่อันไหนเยอะกว่าอันไหนน้อยกว่า
อ่า
ผสมครับ
อ่าอันนี้น้ำยาอะไรครับไอ้นี่ตัวอะไรฮะ
บาโวครับบาโว
น้ำยาคืออะไรครับ
น้ำยาทางเคมีครับเป็นเป็นตัวเร่งนะครับ hardener
เร่ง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  ตัวเร่งครับ
อ๋อ
เขาเรียก hard
ตัวเร่ง
ไม่
ตัวเร่งนี่เร่งเร่งให้คนทำหรือว่าเร่งให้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 หินมันเป็นยังไง
harder เร่งให้คุณเนี่ยแหละว่าคุณจะทำขนาดไหน
ไม่ไม่ครับผมอยากถามก่อนว่าถ้าเราใช้น้ำยาตัวเนี้ย
ครับ
เราจะหลั่งเร็วไหม
ไหล
เพราะมันคือ
ไหล
น้ำยาเร่ง
ไอ้ยะ
อ่า
ปกติก็สามวินะครับ
อ่ะ ไปแปรงฟันค่ะมา
ไหล ก็เนี่ยครับ ถ้าไม่ผสมอะไรแล้วมันจะเป็นใสๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ชิ้นงานก็คือเหมาะสำหรับที่เราไม่ต้องการที่จะอ่าที่ที่ที่ไม่
แล้วออกทางนั้นนะทางนั้นนะ
ที่ไม่ต้องผสมอะไรอ่ะ คือติดชิ้นงานกับชิ้นงานโดยตรงเลยครับ อย่างเช่นนี้ ชิ้นงานชิ้นงานโดยตรงคือมันไม่ไม่ ไม่ต้องการที่จะสร้างเนื้อหรือว่า
ต้องทำอย่างนี้อ่ะ
อุปกรณ์อะไรให้มัน
ครับผม
ใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องเอาผสมอะไรเลย
ครับ
ใช้แบบใสๆสีใส
ครับผม
เอาทำไมมันเหลือง
ๆแล้วก็ก็ น่าจะคนไปหน่อยอันนี้ แล้วก็ใส่ตัว hardener ไปเลยปึ๊บ
ใส่ hard นะครับ
ใส่
เยอะ
เยอะ
ใส่เยอะก็แห้งเร็ว
แข็งเร็ว
ใส่น้อยก็แห้งช้านิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้ใช้กับคนผู้เอ่อแบบสูงอายุได้ไหมครับ
hard นะครับ
ทำไมครับ
ก็ก็ใส่เยอะก็แห้งก็แข็งเร็ว
แห้งเร็วครับ
มันแข็งอยู่นะ
แห้งไม่ใช่แข็ง
อ๋อ มันมันแข็งอยู่นะ
ครับผม
เดี๋ยวดูมันจะแข็งตัว
ครับครับ
เออ
เออนี่
ก็เบื้องต้นก็คือดูก่อนว่ามันมัน
อันนี้คือติดติดโดยตรงนะครับ
เสียมัดเตะก้านคอ
ตัวเดียวตรงครับไม่ต้องไม่ต้องสร้างเนื้ออะไรให้มันก็ไม่มีอะไรมาก
เตะก้านคอคนให้ผมหน่อยฮะ
ก็คนๆไปก่อน
ขาหลังถอนนะมึง
ดูก่อนว่ามันอ่า
เตะไม่ถึงอ่ะ ขาหลังถอนหัวฟาดตายอีก
มันจะมีแบบก็คือ ถ้าเกิดมันหมดอายุก็
ภาพเลย
ชิ้นงานเลยไปชิ้นงานต้องทำความสะอาดก่อนครับ ถ้าเป็นมีคราบมันหรือว่าเป็นน้ำเป็นอะไรมันก็
เอาโดนมือนะครับ โดนมือครับอาจารย์
มันก็จะไม่ติดอ๋อไม่เป็นไรครับ มือผมสะอาดอยู่แล้ว ก็
ไอเริ่มอะไรยังไม่เซ็นเลย
ก็
ทาชิ้นงานให้
ต้าสวัสดีพี่ต้า
อ่าย้อนมาอีกแล้ว
พี่ต้าสวัสดีครับพี่
เอาเอาเลยครับผมสวัสดีครับพี่ต้อครับ
ทาชิ้นงานให้ทั่วครับ
โอ้ปลาไปแล้วก็ยังไม่เซ็น
แล้วก็อันนี้ได้เลย ประสานได้เลยครับ
เอาแล้วทาฝั่งเดียวเหรอครับ
ถ้าถ้าฝั่งเดียวครับ นี่ประสานได้เลยนะครับปึ๊บ
ครับผม
ประมาณ
รอสักพักหนึ่ง
ประมาณ กี่นาทีครับ
แล้วแล้วร่องต้องยาแนวไหมครับเอา
ไม่ไม่ไม่ต้องครับเพราะมันเป็นลายของมันอยู่แล้วครับผม
อ๋อครับ
นี่อ่าจะเป็นอย่างนี้ครับ
บราโวนะครับ
ครับ อันนี้มันเหลือแล้วไหมเราก็ดูกันว่าเออเนี่ยมันจะแห้งไหมถ้าอันนี้แห้งก็ชิ้นงานก็จะแข็งละ
ถ้าเราไม่โหลด ถ้าเราไม่โหลดจาก Play Store และ App Store เราจะได้ไลน์ไหมครับ
ติด APK ได้ไหมครับ
ฮะ ฮะนี่ครับ
ถ้าเราถ้าเราไม่ใช้กาวตัวนี้แต่เราใช้กาวร้อนติดได้ไหมครับ
ติดได้ครับได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะอ่าใช้งานได้ไม่ทนเท่าไหร่ เพราะว่ามันอาจจะหลุดก่อนไว้สมควรอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม
ใช้แบ็กบอลติดได้ไหมครับ
แม็กบอลก็ได้ได้หมดครับ แต่มันจะอยู่ไหมล่ะครับ แค่นั้นแหละ ไม่ได้ได้ครับ ได้จริง
ครับผม
แต่แต่ว่าระยะเวลาคือถ้าเราต้องการที่จะให้มันแห้งเร็วที่สุด ผมว่าก็คือนี่แหละ ตัวหินอ่อนนี่แหละครับ
แล้วไอ้บาบาโวนี่ทำอะไรได้บ้างนะครับผม
บาโวก็คือเอาไว้ใช้สำหรับพวกติดอ่าอะไรอะพวกที่กระจกอะพวกกระจกพวกสแตนเลสพวกอะไร แต่ว่ามันใช้เวลานานครับ
ครับผม
ใช้เวลานาน แล้วก็ข้อเสียคือเวลาแข็งแล้วมันจะกรอบแล้วใช้ไปนานๆพวกอายุนาน
แข็งแล้วเกลียด
อายุงานมันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
ครับผมแข็งแล้วจะกรอบนะครับ
แข็งแล้วจะกรอบ แล้วหรือเราก็ต้องรื้อพังอะครับรื้อพังอย่างเดียว
กาวยาแนวเอามาเพื่อใช้ทำ
กาวยาแนวก็คือใช้ผสมสำหรับหน้างานหรือว่าชิ้นงานที่เราต้องการ
ชิ้นงาน สับสี
หน้างานของของของแต่ละวัสดุที่เราไปซ่อมอะครับ ว่ามันเป็นสีอะไรอะครับ
ง่ายๆก็เขาเอามาไว้
อันนี้คือไม่มันไม่ต้องคือซ่อมซ่อมเฉพาะมันหลุด เราก็ไม่ต้องใช้สีอ่าไม่ซ่อมไม่ต้องใช้กาวยาแนวผสม เราใช้ตัวใสใช่ไหมครับ
แล้วถ้าไม่มีนี่ใช้ดินน้ำมันได้ป่ะ
ดินน้ำมันเหรอยังไม่เคยลองนะ อาจจะอาจจะได้หรือเปล่าครับ
ท่านถ้านี่เลอะเทอะครับ อาจารย์ อันนี้ถ้า
อาจจะได้หรือเปล่า เหมือนใน
ถ้าเอ
ใช้จานดิน
เหมือนในแบ็กบอลในล่องปาเก้มันก็น่าจะน่าจะพอได้อยู่นะ แต่มันอาจจะเหนียวนิดนึงเวลา เวลามันไม่แห้งเนี่ยมันอาจจะเหนียวจริงก็คือแบบ ติดตีนติดอะไรอย่างเงี้ย อย่าอย่าไปหาทำนะอย่างนั้นนะไม่ไม่เอานะ
เอาไปใส่จุกลมได้ไหมครับ
ครับ อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะหมดอายุหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจไม่แข็งเลยครับ
นานมากแล้วครับ
โอ้โห
ใช่ใช่
ครับผม
แต่ว่า
นี่ครับ
เนี่ยครับ
แล้ววันนี้เอากระดาษทรายขัดได้ไหมครับ
ก็ อ่า ไม่ต้องไม่ต้องขัดครับมันเป็นผิวงานเรียบ
อ๋อ
ครับผม
เป็นยังไงบอกบอกส่วนผสมมาอีกครั้งหนึ่งเอาอีกรอบ
อ่าส่วนผสมส่วนผสมไอ้ตัวเนี้ยพี่ ถ้าเกิดมันเป็นชิ้นงานที่ที่ไม่ต้องนะถ้ามันเปียกมันจะไม่ติดหรอกครับ
อ๋อ
กี่กี่ใช้ปุ๊บนะกี่ชั่วโมง
เวเวลาก็คือขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับ ตัว hardener ของเราเนี่ยถ้าเรา
อ๋อน้ำยาประสานหินอ่อนนะครับ
ถ้าเราตัวเร่งใช่ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะแห้งไวถ้าใส่น้อยก็ก็จะช้านิดนึงเนี่ยใส่เยอะมัน
เนี่ยพี่ต้อ
ถ้าใส่เยอะก็มือไว
เริ่มแข็งแล้วครับ
เริ่มละเริ่มแข็งอันนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะน่าจะหมดอายุนะเนี่ยตัวเนี้ย
ถ้าใส่เยอะมือเอาเอามือต้องไวนะครับ แข็งเดียวดิ ถ้าใส่เยอะมือต้องไวนะครับอ่า
เนี่ยหน้างานก็จะแข็งละ
นี่คือที่เสียแล้วนะครับ
ใช่ มันก็ก็พอใช้ได้อยู่
แล้วแล้วแล้วดีกว่า
ใช่ครับ
A B
เพราะ
คิวทันไหม
อะไรนะครับ
AB
ถ้าบีบมันก็ต้อง
ดีกว่า epoxy ไหม AB
มือต้องมือไวนะ
C AB
แป๊บเดียวแม่งแข็งแล้วต้องรีบใส่
มันต่างกันครับ
มันมันต่างกันอ่ะ
ใช้ใช้งานต่างกัน
อะไรของมึง
ใช้งานคนละอย่าง
อันนี้
ไม่ได้ครับ
อันนี้ทารองเท้าใหม่ได้ไหม
ตัวนี้จะไปติด
ฮะ
ทารองเท้าใหม่ได้ไหม
ท่อติดอะไรไม่ได้
ได้ดิได้หมดครับ
ไม่เหมือน
ได้แต่
แต่ว่าเรา
อีพ็อกซี่
รองเท้ายังไม่ได้เลยอ่ะจะทาได้เหรอ
แล้วใครจะได้แล้วใครจะได้
ประสานหินอ่อนครับ
ถอดมาเลยเดี๋ยวเขาจะทาให้
ฮะ
หน้างานต่างกัน ตัวนี้คือเอาไว้ซ่อมหินกระเบื้อง
ครับผมเนี่ย โอเคครับเนี่ย
ถ้า train อยู่ครับผม train อยู่ครับ
นึกว่าไอเลสเทนเมื่อกี้
มาจริง เนี่ยครับผม ก็ชิ้นงานก็คือ เสร็จละเพราะเราไม่ต้องการไม่ต้องการอ่า เนื้องานไอเนื้อเนื้อเนื้อของไอ
เอาใหม่ได้ไหมผมกินผมยังไม่รู้ตั้งแต่แรกเลยอะ
โอเค
เอา
เอาดึงออกดึงออกดึงออก
เอาใหม่เลยนะ
เอาใหม่แล้วนะครับผม
ก็คือเนี่ยแหละครับ ก็เอามาผสมกับใช่อ่ะน้ำยาตัวนี้มาเลยครับ
น้ำยาตัวเดียวกัน แล้วใส่ตัวเร่งไหม
ต้องใส่ไหม
ฮะต้องใส่ตัวเร่งไหมครับ
ฮะ
ปูนมันต้องใส่ด้วยเหรอ
ต้องต้องต้องใส่ครับ ใส่ห้าสิบ
ใส่ทีหลัง
นะครับมันจะออกแบบ เป็นสี
ที่
ออกเหลืองๆนิดๆนะครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ตกใจ
ถ้าจะเอาเป๊ะๆก็ต้องมันมันอันนี้มันจะเข้มไปใช่ไหมครับ ก็เอาสีขาวผสมอีกหน่อยลงไป เพื่อที่จะ
HM หกแน่จริง
เพื่อที่จะ soft soft สีมันลงมาอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ soft soft จะหนักไปหน่อย
ยอดอ่ะเริ่มเหมือนแล้วครับเริ่มคล้ายแล้วครับ
ขาวดิ
เอาอีกอ่าเอาอีกอ่า
นั่นไงในกอง
นี่ไง
เอา
นั่นไง
ในกองก็ทำอะไรอ่ะ
เอา เอาจริงผมกลัวมันไม่พอไม่ใช่อะไรกลัวมันยังไม่ soft อีก
ตัวไม่ได้ถาม
อันนี้เนี่ยช่างสังเกตจริงๆนะแสดงว่าตั้งใจนะเนี่ย
จะเอาแต่ของใหม่อะนะ
โอ้ตั้งใจนะเนี่ย
ถามหน่อยนี้นะ
ของใหม่มันก็ดีกว่าของเก่า มันมันอาจจะแบบ อืม
ก็กลับมากินของเก่าอยู่ดีอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็ของใหม่มันอาจจะแบบดีกว่า
เอาเหรอ
สองคน
อืม
เยี่ยเข้าได้กี่วันในสัตว์เขาติดที่ติด
เก้าห้าเก้า ไปไปไป